วัตถุดิบก็มีน้ำมันนะฮะ มีน้ำมัน เอ่อ มีหอมกระเทียม แล้วก็ไอ้มะขามเปียก เกลือ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ วิธีทำง่ายๆก็ไม่ยากฮะ ขั้นตอนแรกก็คือเอา น้ำมันใส่ใส่โหลนี่ฮะ โถปั่นเลยนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็เอาน้ำมันใส่โถแล้วนะฮะหนึ่งกิโล แล้วเราก็กดไปเลยฮะ โอ้เดี๋ยวไปเสียบปลั๊ก <laughs> โทษที แล้วก็เปิดนะฮะ เปิดเครื่อง เปิดเบอร์สองเลยครับ เสร็จเราก็เอาหอมกับกระเทียมเอาใส่เลยนะฮะ หอมกับกระเทียมใส่ นี่ฮะ การบด เราเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม ส่วนน้ำมันอีกกิโลหนึ่งเราก็มาตั้ง บนไฟแบบนี้ฮะ ตั้งไฟอ่อนๆนะครับผม พอรู้ว่าน้ำมันร้อนแล้ว เราก็ไปเอาที่เมื่อเดียวที่เราปั่นนะฮะมาใส่นะครับ เนี่ยเวลาใส่มันก็จะร้อนขึ้นมาแบบนี้ฮะ อ่า มันก็จะฟูขึ้นมานะครับผม ใส่หมดเลยครับผม เร่งเร่งไฟสักหน่อย ไฟแล้วเราก็คนๆนะครับ ต้องคนนะครับ ไม่คนเดี๋ยว กระเทียมกับหอมมันจะติดก้นแล้วจะทำให้ไหม้นะครับผม ตอนต่อไปก็ก็คือเราเอามะขามเปียกนะฮะใส่ในโถโถปั่นเลยนะครับผม แล้วก็เติมน้ำ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมใส่แล้วนะครับผมแล้วเราก็ปิดฝา ก็ เปิดเครื่อง เปิดไว้นะครับ ปั่นแป๊บเดียว อ้าวพอดีได้แล้วตอนนี้น้ำมันก็เดือดแล้วนะครับผม แล้วก็กระเทียมก็เริ่มเหลืองแล้วเราก็เอา มะขามเปียกที่เราปั่นมาเดี๋ยวนะใส่ไปเลยครับผม แต่ว่าไม่ต้องเอาเม็ดใส่นะฮะ นี่เราก็ เติมน้ำอีกสักสองทีนะฮะเท่าเดิมนะครับผม นี่ฮะเราเอา น้ำใส่ ประมาณสองทีนะฮะเมื่อเดียวก็จะได้น้ำมาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตั้งไฟให้ ร้อนๆก่อนนะฮะ ให้ประมาณเดือดหรือเกือบเดือดก็ได้นะครับผม แล้วเราก็ค่อยเอาเกลือ แล้วก็ไอ้ น้ำตาลปี๊บใส่นะครับผมเดี๋ยวรอให้ น้ำเดือดก่อนนะครับผมจะทำให้ดูนะครับ ครับ ตอนนี้น้ำก็ได้เดือดแล้วนะครับผมต่อไปเราก็เอาเกลือนะฮะ ประมาณครึ่งถุงใส่ไปเลย ใส่นะฮะคน ก็น้ำตาลปี๊บเนี่ยใส่ให้หมดเลยนะครับ เอ่อน้ำตาลปี๊บก็ใส่ไปแล้วนะครับผมขั้นตอนนี้สำคัญฮะ เนี่ยน้ำตาลปี๊บที่ผมเทไปเมื่อเดียวนี้ผม ตักขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับผม ขึ้นมา อ่านี่ครับผมน้ำตาลปี๊บนะฮะ แต่แล้วก็คนเรื่อยๆนะฮะขั้นตอนนี้สำคัญฮะต้องคน ไม่คนไม่ได้ฮะเดี๋ยวมันจะไหม้ติดกระทะนะครับเอ้ยติดหม้อนะครับผม น้ำตาลนะฮะละลายหมดแล้วนะครับเรา คนนะฮะ ไปแป๊บหนึ่งก่อน อ่า เราก็เบาแก๊สครับผม เบาแก๊ส ใช้ไฟ ใช้ไฟอ่อนๆฮะไฟกลางๆ ต้องไฟอ่อนๆนะฮะ อุ่นน้ำไว้ ประมาณสี่สิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับผมเราค่อย มานำเอาพริก นำเอาพริกมาใส่นะครับผม ประมาณสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะครับ นี่นะครับหลังจากหนึ่งชั่วโมง มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอาพริกมาเทใส่เลยนะฮะ เทใส่พอดีพอดีนะฮะอย่าใส่เยอะเกิน จะล้นนะครับผม นี่นะครับคือพริกที่ผมเทใส่ไปแล้วมาเดียว เราก็คนนะฮะ คนไปเลยนะครับผม นี่ฮะไม่มี ไม่มีกลิ่นฉุนเลยนะครับ ถ้าเราใช้แบบสูตรเดิมนะจามทั้งวันนะครับผม คนไปเลยครับผม นะพอเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม พริกเผานะครับ อันนี้ก็คือได้โอเคเลยนะครับผม